พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันเสาร์ เป็นวันที่พวกเราก็ เริ่มมี ความคิดที่จะไปวัดอย่างไรในวันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับส่วนมากหลายคนก็กำลังเตรียม จะมีของถวายเพื่ออุทิศให้แก่วิญญาณของพี่น้องผู้ล่วงลับหรือว่า เพื่อขอมิสซาสุขสำราญ วันนี้คนที่มาร่วมมิสซาก็จะได้ทราบว่าพระเจ้าสอนชาวอิสราเอลสมัยนั้นว่า เป็นพระเป็นเจ้าที่นำพวกเขาออกจากแผ่นดินอียิปต์ ที่นำออกมาก็พ้นให้พ้นมันจากพ้นจากความเป็นทาส ดังนั้น สิ่งที่เขาต้องมีก็คือความเชื่อมั่นในพระเจ้าหนึ่งเดียว และเขาต้องรักพระองค์ด้วยสิ้นสุดจิตใจ สุดวิญญาณ สุดกำลัง และเขาต้องมีความเชื่อนี้ในใจเสมอ และต้องสอนลูกหลาน ให้รู้และปฏิบัติ ทั้งที่บ้าน และเวลาที่อยู่นอกบ้าน นี่คือความเชื่อที่แท้จริงพี่น้อง เราไม่ได้ทิ้งพระไว้ที่ใดที่หนึ่ง แม้แต่เวลาที่วันอาทิตย์เราไปร่วมถวายบูชามิสซาเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระสงฆ์ก็บอกว่ามิสซาสิ้นสุดแล้วขอให้พี่น้องกลับไปในสันติสุข เราก็เอาพระเยซูเจ้าไปด้วย นั่นก็คือ ไปเพื่อจะได้ เพิ่มพูนความเชื่อในครอบครัวของเรา เพื่อจะได้อวยพรทุกคนในครอบครัวทั้งคนที่มาได้ไม่ได้มาไม่ได้นี่นะครับ ดังนั้น ความเชื่อของเราจึงไม่ เชื่อเป็นบางเวลา เพราะพระเป็นเจ้าก็ไม่ได้รักเราเป็นบางเวลาแต่พระองค์รักเสมอไป ส่วนในพระวรสารนั้นพระเยซูเจ้าไล่ปีศาจออกจากเด็กที่มันสิงอยู่ มันทำให้เด็กที่เป็นโรคลมชักเนี่ยนะ ทนทรมานมากและเคยตกในไฟในน้ำหลายครั้ง บรรดาศิษย์ของพระองค์พยายามรักษา แต่ก็ทำไม่ได้ พระองค์จึงสอนเขาว่าที่เขารักษาไม่ได้นั้นน่ะ เพราะเขาขาดความเชื่อ พี่น้องครับ เราท่านควรจะภาวนา ขอให้พระเป็นเจ้าได้ทวีความเชื่อในจิตใจของเรา ในสมาชิกในครอบครัวและในหมู่บ้านและในประเทศชาติและในโลกของเราให้มากขึ้น เพื่อเราจะสามารถกำจัดปีศาจ ซึ่งตอนนี้ มันแผ่กระจายไป ทุกหนทุกแห่งเหมือนเดิมแต่ว่ามันมีวิธี ที่จะหลอกลวงคนได้มากกว่าเดิม แต่พวกเราถ้าสมมุติว่าไม่มีความเชื่อจริงๆเราก็อาจจะ ติดตามมันเลยก็ได้นะครับ ความเชื่อนั้นก็คือเชื่อครับ แล้วก็ เชื่อในพระวาจาของพระเจ้าเพราะฉะนั้นพี่น้องต้องอ่านพระวาจาเพื่อจะได้ เชื่อในพระวาจานะครับ แล้วก็ เราเชื่อในพระวาจาของพระผู้เป็นเจ้าในสิ่งที่เรามองไม่เห็น แล้วก็รางวัลของความเชื่อก็คือว่าเราจะเห็น และจะมีความชื่นชมยินดี ในสิ่งที่เราเชื่อ นั่นแหละครับคือ การที่พระผู้เป็นเจ้าอยู่ใกล้กับเรา และเราก็ มีความสัมพันธ์กับพระองค์ไม่ใช่วันละครั้ง แต่ตลอดวันถ้าหากเรามีโอกาส ตลอดอาทิตย์ตลอดเดือนตลอดปี ในดังนี้เราก็จะเห็นว่าการเดินไปกับพระผู้เป็นเจ้านั้นคือความปลอดภัยมั่นคง แล้วก็เป็น รางวัลที่พวกเราก็จะได้รับในบั้นปลายชีวิต ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ